เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เผยแพร่ผลการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง กรณีที่มีมติเห็นชอบตามที่สำนักงานได้เสนอให้พิจารณากำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และจำนวนเขตเลือกตั้งแบบแบ่งเขตของแต่ละจังหวัด โดยพิจารณาจากจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักร ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีจำนวน หกสิบหกล้านเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน ซึ่งมีจำนวนราษฎรโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คน ต่อจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง คน และเสนอร่างประกาศกกต.ว่าด้วยการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และแนวทางการแบ่งเขตเลือกตั้ง โดยหลังจากนี้ทางสำนักงานจะส่งเรื่องให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป